สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องที่รักเช้านี้ตื่นขึ้นมาอากาศสดใส ความยินดีความสุขนะครับจะเกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับวันนี้ในรายการ living life กับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์มาโนช แจ้งมุขวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สิบแปด ถึง สามสิบ ครับ
มัทธิว บทที่สิบสาม ข้อสิบแปด ถึงสามสิบ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงฟังอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชนั้น เมื่อใครได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจ มารร้ายก็มาฉวยเอาสิ่งที่หว่านในใจเขานั้นไปเสีย นั่นแหละ ได้แก่เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกริมหนทาง และเมล็ดพืชซึ่งหว่านตกในที่ดินซึ่งมีพื้นหินนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะ แล้วก็รับทันทีด้วยความยินดี แต่ไม่มีรากลึกในตัวจึงทนอยู่ชั่วคราว และเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆเพราะพระวจนะนั้น เขาก็เลิกเสียในทันทีทันใด และเมล็ดซึ่งหว่านกลางหนามนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ฟังพระวจนะ แต่ความกังวลของโลกและการล่อลวงของทรัพย์สมบัติรัดพระวจนะนั้นเสียจึงไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง พระองค์ตรัสอุปมาอีกเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนคนหนึ่ง ได้หว่านเมล็ดพืชดีในนาของตน แต่เมื่อคนทั้งหลายนอนหลับอยู่ ศัตรูของคนนั้นมาหว่านข้าวละมานปนกับข้าวดีนั้นไว้แล้วก็หลบไป เมื่อต้นข้าวนั้นงอกขึ้นออกรวงแล้ว ข้าวละมานก็ขึ้นมาปรากฏด้วย บรรดาทาสของเจ้าบ้านจึงมาแจ้งแก่นายว่า นายเจ้าข้า ท่านได้หว่านพืชดีไว้ในนาของท่านไม่ใช่หรือ แต่มีข้าวละมานมาจากไหน นายก็ตอบว่า นี่เป็นการกระทำของศัตรู ทาสเหล่านั้นจึงถามว่า ท่านปรารถนาจะให้เราไปถอนและเก็บข้าวละมานไหม แต่นายตอบว่า อย่าเลย เกรงว่าเมื่อกำลังถอนข้าวละมานจะถอนข้าวดีด้วย ให้ทั้งสองเติบโตไปด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว และในเวลาเกี่ยวนั้น เราจะสั่งบรรดาผู้เกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมานก่อน มัดเป็นฟ่อนเผาไฟเสีย แต่ข้าวดีนั้นจงรวบรวมไว้ในยุ้งฉางของเรา
พี่น้องครับเราได้ศึกษาในบทที่ สิบสาม นะฮะในตอนที่แล้วร่วมกันนะครับเกี่ยวข้องกับคำอุปมาของพระเยซูคริสต์นะครับในการ เปรียบเปรยนะฮะให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์เนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่พระองค์พยายามจะอธิบายนะครับให้ฟัง นะฮะในเช้าวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการขยายความต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เลยอยากจะเน้นนะครับนะในตอนที่สองเนี่ยนะครับอยากจะให้ชื่อเรื่องในเช้าวันนี้ว่าจงเป็นข้าวดีในหมู่ข้าวละมาน นะครับมันเป็นเรื่องราวที่นะต่อเนื่องกันนะครับถึงเรื่องคำอุปมาในการหว่านพืชอย่างที่ได้กล่าวกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่านะดินนะสี่ชนิดนะของผู้คนที่ได้เขาเรียกครับได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะถูกเปรียบเปรยนะครับอย่างที่บอกว่านะผู้ใดนะครับได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าแล้วนะครับนะแต่ไม่เข้าใจเนี่ยมารร้ายก็มาฉกนะครับออกไปจากใจเขาเสียนะครับเหมือนกับเมล็ดพืชที่ตกลงไปนะฮะใน ตามหนทางเนี่ยนกมากินนะฮะนกมากินหมายว่าเหมือนกับมาเนี่ยก็นะเอาฉกฉวยนะครับเอาสิ่งนี้ออกไปจากตัวเขาแล้วนะครับหรือ พระวจนะของพระเจ้านะครับบางคนเนี่ยอาจจะ รากของของพืชนะครับเพิ่งจะเรียกลงไปในดินนะฮะหลังจากนั้นก็เลยงอกขึ้นมาปรากฏว่าขณะที่งอกขึ้นมาเองนะครับปรากฏว่ามันมีมันมีหินเยอะนะฮะ ก็เลยทำไมครับทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตเต็มที่เพราะว่ามันไม่มีปุ๋ยไม่มีอาหารนะครับมันมีแต่หินนะฮะหรืออื่นๆนะครับก็เลยอยากจะเปรียบเปรยนะครับว่าชีวิตจริงๆของพวกเรานะครับทุกครั้งนะทุกโอกาสทุกเวลาที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะฮะเราจะต้องพยายามที่จะร่วมกันต่อสู้นะครับก็คือว่านะฮะไม่ให้นกมันมากินนะไม่ให้มารมาฉกฉวยนะฮะเอาพระพรของพระเจ้านะครับจากเราไปทุกเช้าเวลาเฝ้าเดี่ยวฮะขอให้มีสมาธิขอให้มีใจจดจ่อใช่ไหมฮะกับพระวจนะของพระองค์นะครับหรือว่าทำไมครับอย่าให้ รากนะฮะที่ค่อยๆจะหยั่งลงไปนะครับแต่ถ้ามันหินเยอะเนี่ยก็เอาหินออกใช่ไหมฮะหินเนี่ยก็อาจจะเป็นความแข็งกระด้างของจิตใจก็ได้พี่น้องรู้ไหมครับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยอยากจะทำงานในใจเราอะแต่หินมันเยอะขอพระเจ้าเมตตานะครับเอาหินออกนะฮะก็ให้เหลือแต่ดินใช่ไหมครับนะหินเป็นอุปสรรคนะหินมันแข็งใช่ไหมฮะก็อาจจะเหมือนกับใจที่แข็งกระด้างก็ได้นะครับนั้นก็ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเก็บหินออกไปอะไรเป็นหินในชีวิตของพี่น้องนะความขี้เกียจเป็นหินหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือความดื้อดึงเป็นหินไหมนะครับหรือความโกรธเกลียดความอิจฉาริษยาต่างๆนะเป็นเหมือนกับเป็นก้อนหินที่อยู่ในใจในตัวเราฮะเลยทุกครั้งนะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ออกฤทธิ์ในตัวเรานะครับก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องหรืออาจจะมีหนามเยอะไหมครับพี่น้องโอ้หนามมาปกคลุมนะครับมีอะไรนะฮะมาปกคลุมเราเยอะเลยนะครับนั้นเวลาเฝ้าเดี่ยวเวลาจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่มีนะครับมันอาจจะมีทำไมฮะสิ่งอื่นที่เร้าใจกว่าเยอะเช่นถ้าจะเปิดโทรศัพท์มานะครับที่เราจะเปิดเนี่ยมาร่วมกับรายการ living life ใช่ไหมฮะในการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยฮะปรากฏว่าทำไมครับเออมันมีสิ่งอื่นน่าสนใจกว่าโอเคนะครับเออเมื่อคืนฟุตบอลเป็นไงฮะเออดูดูดูก่อนดีกว่านะครับเออใครชนะเมื่อคืนนี้อ้าวหรือเออเรามาดูด้วยกันนะครับโอ้ยมันมีข่าวนะโอ้เรื่องโควิดมีข่าวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะหรือเรามีสิ่งที่สนใจมากกว่าอาจจะเป็นเหมือนหนามเนาะมันปกคลุมนะครับนั่นก็ขอพระเจ้าเมตตานะฮะที่เราจะค่อยทำให้เอาหนามออกไป นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเราดูอันนั้นไม่ได้เราดูได้ครับแต่ว่าเราให้ สมาธิความสำคัญกับพระวจนะก่อนดีไหมครับเอาแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับแล้วก็เมื่อพระวจนะนะครับตกลงไปในจิตใจของเราซึ่งเป็นดินดีเนี่ยแล้วมันจะเกิดผลดีเอาละครับนะแต่ตอนนี้บอกว่าเมื่อมันโตละนะมันโตแล้วมันเกิดผลได้แล้วขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าพี่น้องครับกว่ามันจะเกิดดอกออกผลเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกนานกระบวนการนะครับชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกันพี่น้องทราบไหม เมื่อพระวจนะเกิดผลในตัวเราแล้วใช่ไหมครับและเรากำลังเกิดผลละนะพี่น้องโอ้แต่บังเอิญนะครับในท่ามกลางการเกิดผลของเราเนี่ยเราเป็นข้าวดีขอบคุณพระเจ้าและตกไปในดินดีเรากำลังเกิดผลปรากฏว่ามันมีข้าวละมานคำว่าข้าวละมานก็คือเป็นเหมือนวัชพืชนะฮะนะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเหมือนต้นข้าวอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วกันแต่ว่าไม่มีผลนะครับมีแต่อาจจะมีแต่ใบอาจจะมีแต่กิ่งก้านสาขาต่างๆเนี่ยขึ้นมาเบียดเสียดนะครับ ในคำอุปมานะเล่าต่ออีกบอกว่า ชาวนานะครับหรือ ชาวสวนหรือคนปลูกเนี่ย ก็อาจจะคิดว่าอยากจะจัดการนะกับกับข้าวละมานนั้นโอ้โหใช่ไหมฮะไปเกี่ยวข้าวละมานยังไงก็ต้องเลือกเอาใช่ไหมนะ แน่นอนครับอาจจะต้องเกี่ยวข้าวดีไปด้วยสุดท้าย คำอุปมานี้ก็เปรียบเปรยบอกว่าเปรียบเทียบว่า นะครับปล่อยให้ข้าวดีเนี่ยเกิดขึ้นกับพร้อมข้าวละมานรู้ไหมเช่นเดียวกันครับถ้าเราเป็นข้าวดีเป็นคนของพระเจ้ามีชีวิตที่กับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้เราอยู่ท่ามกลางข้าวละมานคือวัชพืชทั้งหลายที่อยู่ในสังคม นะครับนั้นจงยืนหยัดเข้มแข็งพระเจ้าอาจจะให้ท่านอยู่ในท่ามกลางขออภัยนะครับท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าคนที่เบียดเสียดท่านคนที่โจมตีท่านทำร้ายท่านนะครับพระเจ้าปล่อยให้ท่านอยู่ตรงนั้นแหละพระเจ้าให้ท่านอยู่กับครอบครัวนะฮะที่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาตินะฮะของท่านเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้านะฮะแต่ว่าเบียดเสียดนะครับคือไม่ได้ตำหนิติเตียนว่าพวกเขาเป็นข้าวละมานนะฮะแต่ถ้าเขาไม่เชื่อเดี๋ยวเขาจะต่อสู้ท่านนะครับก็ก็ต้องยืนหยัดอยู่สู้กับเขาฮะพิสูจน์นะหรือเวลาเดียวกันนะครับข้าวละมานอาจจะเปรียบได้กับพวกสอนเท็จนะฮะพวกสอนผิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพยายามจะบิดเบือนพระวจนะของพระเจ้ามันอาจจะเกิดอยู่ใกล้ๆตัวเราเลยนะครับอาจจะเกิดอยู่ในโบสถ์ของเราก็ได้อาจจะเกิดอยู่ในองค์กรของเราก็ได้อาจจะเกิดอยู่ในสังคมของเราก็ได้โอ้เวลานี้เยอะมากเลยครับพี่น้อง เช่นการดูนะครับไม่ว่าจะทางโซเชียลทางมีเดียทาง YouTube Facebook Live ต่างๆพวกนี้นะครับพี่น้องตอนนี้คำสอนแปลกๆใหม่ๆมาเยอะมากเลย หากพี่น้องไม่ระมัดระวังนะนะครับพี่น้องก็ทำไมฮะก็เสพเอานะครับรับเอาทุกเรื่องเลยนะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับดังนั้นขอพี่น้องได้มีสตินะครับ ถามผู้รู้ก็ได้นะครับว่าเอ๊ะนะครับ YouTube เรื่องนี้เนี่ยมันใช่ไหมมันมีอะไรแปลกๆนะคำสอนนี่นะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นผู้โด่งดังด้วยนะครับนะในการทำ คลิปออกมาเสนอและสอนนะครับมีเยอะแยะมากมายครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนภาษาอะไรก็ตามนะครับที่ในโลกนี้นะครับเป็นดังข้าวละมาน ก็ได้นะครับดังนั้น ผมเลยอยากหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ครับ จงเป็นข้าวดีในหมู่ข้าวละมานหมายถึงว่าเราจะต้องยืนหยัดเป็นข้าวดีอยู่ต่อไปพระเจ้าอนุญาตนะครับให้เราเติบโตขึ้นมาร่วมกันนะถูกเบียดเสียดจากสังคมที่เป็นอยู่ ถูกทำไมฮะ ดึงจากพวกคำสอนแปลกๆใหม่ๆนะฮะสอนผิดสอนเพี้ยนทั้งหลายนี่นะฮะก็อาจจะดึงพวกเราออกไปจากความจริงแห่งพระวจนะได้ ปรึกษาศิษยาภิบาลครับปรึกษาผู้รู้นะครับ พี่เลี้ยงของท่านเขาจะแนะนำว่าเอออันนี้โอเคอันนี้ไม่โอเคเพราะว่าเขารู้ มากกว่าเรานะครับดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ เราจะเป็นข้าวละดีนะครับเป็นข้าวดีในหมู่ข้าวละมานด้วยกัน อาเมนไหมพี่น้อง นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าโมทนาขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับถ้อยคำที่ได้ศึกษาร่วมกันในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่สังคมยุคปัจจุบัน เป็นสังคมที่ เบียดเสียดแย่งชิง เป็นสังคมที่ต้องสู้ พระเจ้าอนุญาตให้พวกเราทั้งหลายอยู่ในท่ามกลางสังคมนี้เพื่อเราจะเติบโตแข็งแรง ขอให้ทุกคนเป็นข้าวดีของพระเจ้า และอยู่ในดินดีของพระองค์ในท่ามกลางข้าวละมานในท่ามกลางการต่อสู้หรือผู้ที่พยายามที่จะขัดขวางเราก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะ พระพรจะเป็นของเราตามที่พระวจนะได้กล่าวแล้ว ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นข้าวดีในยุ้งฉางของพระองค์ ต่อไป ขอสันติสุขความยินดีจงมีแก่ท่านในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักครับทุกครั้งที่เราได้ร่วมกันเฝ้าเดี่ยวนะครับถ้าการเฝ้าเดี่ยวเป็นพระพรนะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องครับทำสี่อย่างครับอันแรกก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับชอบกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ Subscribe ให้พี่น้องนะครับกดกระดิ่งนะฮะ notification นะครับกดกระดิ่งเพื่อจะเตือนเรานะครับบอกเรานะครับ save นะครับเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับเพื่อจะได้เป็นพรและก็เพื่อเราจะได้แบ่งปันต่อๆไปอีก